เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสมรภูมิการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยถึงได้กลายเป็นสมรภูมิที่เดือดมากแล้วก็สู้กันหนักมากนะคะถึงขนาดมีคำกล่าวเลยนะคะว่าพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ที่ได้สสในพื้นที่ภาคอีสานเยอะที่สุดพรรคนั้นชนะการเลือกตั้งไปแล้วครึ่งหนึ่งวันนี้ Let's Talk หมิวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะแต่ว่า อี พี นี้เนี่ยหมิวจะมาเล่าเกร็ดการเมืองให้ฟังนะคะคำถามตัวใหญ่ๆก็คือพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมันสำคัญยังไงทำไมใครๆก็บอกว่าพรรคไหนก็แล้วแต่ที่ได้สสอีสานเยอะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลคือถ้าเอาสสในสภาซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะการแบ่งเขตในการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยสสในสภาห้าร้อยคนเขาจะแบ่งแบบนี้แบ่งออกเป็นสสเขตสี่ร้อยบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยนะคะซึ่งสี่ร้อยคนถ้าเกิดว่าเอาไปพลอตลงในแผนที่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวหมิวพลอตให้ดูเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าไปพลอตลงในแผนที่เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นภูมิภาคอยู่ที่ประมาณเจ็ดภูมิภาคและสสที่เยอะที่สุดก็คือพื้นที่ภาคอีสานค่ะถ้าดูกันไปแต่ละภาคจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคเหนือสามสิบเก้าคนอีสานหนึ่งร้อยสามสิบสองคนภาคตะวันตกยี่สิบคนภาคตะวันออกยี่สิบเก้าคนภาคกลางแปดสิบเก้าคนภาคใต้ห้าสิบแปดคนแล้วก็กรุงเทพมหานครอีกสามสิบสามคนเห็นอะไรไหมคะเอาเป็นว่าแค่สสในพื้นที่ภาคอีสานภาคเดียวเนี่ยก็ได้ไปหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนแล้วนะคะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานอันนี้ยังไม่รวมสสในพื้นที่ภาคอื่นๆนะคะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าฉันจะแลนสไลด์เพราะว่าพรรคเพื่อไทยใครๆก็รู้ว่าเขาปักธงในพื้นที่ภาคอีสานปักธงในพื้นที่ภาคเหนือสองภาคนี้รวมกันก็ได้สสไปตั้งกี่คนแล้วเห็นไหมคะในขณะที่ภาคใต้ต่อให้พรรคของลุงตู่สมมติรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐหรือประชาธิปัตย์ได้สสทั้งหมดของภาคใต้ก็ได้แค่ห้าสิบกว่าคนเท่านั้นแต่ถามว่าการแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยจะเกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้นหรือไม่บอกได้เลยว่าไม่ง่ายค่ะเพราะว่ามีคู่แข่งสำคัญนั่นก็คือภูมิใจไทยภูมิใจไทยที่เขาประกาศเลยว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยฉันจะครองพื้นที่อีสานใต้แล้วอีสานใต้มีจังหวัดไหนบ้างอ่ะดูชัดๆค่ะอีสานใต้ก็จะประกอบไปด้วยมีโคราชนะคะมีบุรีรัมย์มีสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลโคราชเนี่ยสิบหกคนบุรีรัมย์สิบคนสุรินทร์แปดศรีสะเกษเก้าอุบลสิบเอ็ดคือบุรีรัมย์จังหวัดเดียวเนี่ยเผลอๆเนี่ยนะคะภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะกวาดมาได้ยกจังหวัดเพราะว่าเป็นพื้นที่ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่รวมนโยบายต่างๆในช่วงที่ผ่านมาที่หาเสียงพูดแล้วทำอันนี้ยังไม่รวมพรรคการเมืองพรรคอื่นๆที่เขาก็มีสสในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูผลคะแนนการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคอีสานเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ในปี หกสอง เนี่ยการแบ่งเขตจะไม่ใช่แบบนี้ ในปี หกสอง เนี่ยพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมีสสอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คน หนึ่งร้อยสิบหก คนแบ่งออกเป็นพรรคอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ แบ่งออกเป็นเพื่อไทย แปดสิบสี่ ที่นั่ง ภูมิใจไทย สิบหก ที่นั่ง พลังประชารัฐ สิบเอ็ด ประชาธิปัตย์ สอง อนาคตใหม่ หนึ่ง ชาติไทยพัฒนาแล้วก็ชาติพัฒนาพรรคละหนึ่งที่นั่ง เอาเป็นว่ารวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก ที่นั่ง ก็จะเห็นได้ว่าในการเลือกตั้งปี หกหก เนี่ยก็จะมีพรรคที่แข่งกันก็คือเพื่อไทยแน่นอน ภูมิใจไทย แล้วก็อาจจะได้สสมากขึ้นด้วยนะคะ พลังประชารัฐ พลังประชารัฐก็น่าสนใจ เพราะว่าในฝั่งของลุงป้อมก็ยังมีฝั่งสสโคราช กลุ่มคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะคะ รวมไปถึงรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็น่าจับตาว่าในการเลือกตั้งปี หกหก จะมีตัวละครที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสที่จะไปแข่งในพื้นที่ภาคอีสานหรือไม่ เพราะฉะนั้นลองจับตาดูนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลค่ะว่าเอ๊ะทำไมทำไมพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมันถึงได้กลายเป็นสมรภูมิเดือดมากในการเลือกตั้ง ใครๆก็อยากจะมีสสในพื้นที่ภาคอีสาน เนื่องจากว่าพื้นที่มันใหญ่ สสเขาเยอะ ถ้าได้สสอีสานเยอะ ก็แปลว่าจะมีสสอยู่ในมือเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปที่มีสาระแล้วก็ความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ